สวัสดีครับ
CallmeKhao.
แน่นอนว่าช่วงนี้คือช่วงรอบสามใช่ไหมครับ เราก็ในคลิปที่แล้วเราได้ให้แนวคำถามไปแล้วบ้างไปบ้างแล้วนะครับว่าคำถามเนี่ยจะมาถามเรายังไงในรูปแบบการสัมภาษณ์ ซึ่งวันนี้เราจะพามารู้จักกับการเตรียมตัวก่อนวันสัมภาษณ์ว่าเราควรทำยังไงบ้างไปไปดูวันเตรียมตัวก่อนวันสอบสัมภาษณ์ออนไลน์กันเลยไป อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องไปหยิบเสื้อผ้าชุดนักเรียนนะครับ ที่เราจะเอามาใช้ในการสัมภาษณ์วันพรุ่งนี้ครับ ก็เราจะไปดูก่อนว่าเสื้อตัวนี้เราใส่ได้พอดีไหมใส่ได้ดูดีไหมแล้วก็ไปหยิบมานะครับ แล้วก็มาลองสวมดู และถ้าสวมไม่ได้ก็ค่อยหาตัวอื่นครับ เพราะว่าเราก็มีหลายตัวถูกไหมชุดนักเรียน อย่างที่สอง ก่อนจะถึงวันสัมภาษณ์จริงนะครับ เราก็จะต้องจัดพื้นหลังจัดสถานที่นะครับ เพราะว่าเราเป็นการสัมภาษณ์แบบ รูปแบบออนไลน์ใช่ไหมก็จะเป็นผ่านแอป Zoom ไลน์ Call หรือว่า Meet อย่างนี้นะครับ ซึ่งที่จริงมันก็สามารถใช้ฉากในแอปได้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็เป็นพื้นหลังเราจัดเองแหละครับ เราจะได้ ลดความกระวนกระวายในการตื่นเต้นด้วยหากเรามาจัดฉากมาตั้ง มุมกล้องในวันที่เราจะต้องสัมภาษณ์เลยอย่างเนี้ยเราอาจจะกระวนกระวายเพราะเราก็จะคิดในหัวเกี่ยวกับคำตอบเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ใช่ไหมเราก็อาจจะแบบว่า ได้ทำได้แบบลุกลี้ลุกลนนะครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็เตรียมตัวก่อน วันที่เตรียมจัดฉากก่อนวันสัมภาษณ์จริงนะครับ อย่างที่สาม อย่างที่สามนี้นะครับ เราต้องตรวจสอบความ เสถียรของอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ว่าถึงรอบบิลมันแล้วหรือยัง ถ้าถึงรอบบิลก็ไปชำระนะครับ แล้วก็ พอ เคลียร์เรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยแล้วก็มา ตรวจสอบกับแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการสัมภาษณ์นะครับว่า ตั้งกล้องมุมนี้เห็นตัวเราเท่าไหร่ เห็นตัวเราเท่าไหน แล้วก็เราได้ทำการสัมภาษณ์เนี่ยภาพชัดไหม ต้องจัดไฟแสงเพิ่มอะไรหรือเปล่าอย่างนะครับ ในการสัมภาษณ์ในครั้งนั้น แล้วก็ซ้อมสัมภาษณ์ไปเลยกับคนในครอบครัว หรือว่าจะซ้อมคนเดียวอัดคนเดียวก็ได้ ก็กดบันทึกหน้าจอผ่านซูมอย่างเนี้ยก็กด record เอาไว้ในตอนที่เราทำการสัมภาษณ์แล้วก็จะได้เห็นตัวเองด้วยว่าว่าตอนเราตอบเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ทำให้เราคลายความตื่นเต้นลงในระดับหนึ่งเลย อย่างที่สี่ ไม่กินของที่ทำให้เราไม่พร้อมในวันสัมภาษณ์จริงนะครับ เราก็จะไม่กินของสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ เพื่อที่จะไม่ท้องเสีย อย่างสุดท้ายในการเตรียมตัวก่อนวันสัมภาษณ์ นะครับ คือรีบเข้านอนครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาในวันสอบสัมภาษณ์จริงๆเนี่ยจะได้เฟรชนะครับ ได้หัวข้ออะไรไปดูต่อไปกันเลย หลังจากที่เราตื่นมานะครับ ก็มาเป็นวันสอบสัมภาษณ์จริงแล้วคราวนี้ก็ต้อง active กันแล้วครับ เพราะว่าวันจริงมาแล้ว อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเป็นสัมภาษณ์แบบรูปแบบออนไลน์อย่างเงี้ยเราต้องเปิดเสียงแจ้งเตือนเอาไว้ตลอด เพราะว่าจะไม่มีคนมาเรียกเราเหมือนตอนที่เราไปสัมภาษณ์มหาลัยเราก็ต้องเขาก็อาจจะไลน์มาหรือถ้ามันเป็นกลุ่มไลน์นะครับ หรือโทรมาหาเราว่าถึงคิวสัมภาษณ์ของเราแล้วนะครับ อย่างที่สอง เมื่อเราเข้าไปในห้องสัมภาษณ์นะครับ ก็อย่าโลกอย่าตื่นเต้นนะครับ เราก็พยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะออกสนามรบกันเลย ได้หัวข้ออะไรไปดูต่อไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็จะจำลองว่าเราอยู่ในห้องสัมภาษณ์แล้ว เรากำลังจะออกสู่สนามรบแล้ว แนวการตอบจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ เมื่อเราไปถึงห้องสัมภาษณ์นะครับ เราหลังจากที่สูดหายใจเข้าลึกๆไปแล้ว แล้วก็แนวการตอบคือเราต้องพูดจาให้ฉะฉานนะครับ แล้วก็พูดเป็นธรรมชาติ แสดงความเป็นตัวเองออกมานะครับ อย่างต่อไปคือพูดเท่าที่เราพูดได้ พูดเท่าที่จำเป็นนะครับ อย่าไปอวดความสามารถมากเกินไปนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ และอย่างต่อมาก็คือเราเนี่ยจะไม่พูดพาดพิงถึงคนอื่น พูดให้เขาเสียหายหรือพูดเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง เพราะว่าอาจจะเป็นข้อเสียของเราได้นะครับ เราก็จะไม่พูดในตรงนั้น เพราะจะทำให้กรรมการสัมภาษณ์เนี่ยเห็นเราเป็นคนไม่ดีนะครับ แล้วตอนตอบนะครับ เราก็ต้องตอบมีหางเสียงทุกครั้งนะครับ ใช่ครับ ผมชื่อครับอ่าอย่างนะ ใช่ค่ะ มีความสามารถตรงนี้ค่ะอย่างนะครับ ก็มาอย่างสุดท้ายนะครับ อย่างนี้เป็นอย่างที่สำคัญมากครับ คือรูปแบบการสัมภาษณ์ออนไลน์เนี่ยเราก็อาจจะจัดฉากและด้วยแอปอะไรก็แล้วแต่ เราก็ใช้กล้องโทรศัพท์ หรือกล้องของแล็ปท็อปใช่ไหมในการสัมภาษณ์เพื่อให้เห็นตัวของเราจากทางไกล แต่สิ่งที่เราจะสื่อสารผ่านลูกตาได้คือเราต้องมองไปที่กล้องนะครับ อย่ามองที่จอโดยเด็ดขาด เพราะว่าการมองที่จอจะไม่ได้ eye contact กับคณะกรรมการนะครับ ก็จะอาจจะไม่สามารถมัดใจคณะกรรมการได้ ต้องมองที่กล้องนะครับ อันนี้อย่าลืมอย่ามองจอ โอเคครับ หลังจบการสัมภาษณ์นะครับ ทุกคนก็ถือว่าเก่งกันมากๆเลยครับ ถ้าผ่านการสัมภาษณ์ออกมาได้แล้วในวันนี้ หมายถึงว่าอาจจะผลจะได้หรือไม่ได้ก็ช่างมันครับกรีดไว้ก่อนเลยว่าเราเก่งมากๆที่เราสามารถผ่านจุดจุดนั้นเหมือน next level ขึ้นไปนะครับว่าเฮ้ยทำได้ไงวะ โอเค ก่อนไปนะครับ เรามีคลิปวิดีโอการสอบสัมภาษณ์ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก่อนที่จะไปนะครับ เรามีคลิปวิดีโอที่เพื่อนของเราเนี่ยมาบอกว่าสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างในคณะสังคมศึกษาเอาใหม่ในคณะศึกษาศาสตร์ครูสังคมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไปดูกันเลย วันนี้เราจะมารีวิวประสบการณ์และก็แชร์เทคนิคการสัมภาษณ์ของมหาลัยศิลปากรในรอบที่สองแบบออนไลน์กันนะครับสำหรับคนที่กำลังดูอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหกสี่แบบเรา หรือว่าเด็กหกห้าเด็กหกหรือว่าจะใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ไม่มากก็ไม่มีเลยนะครับ โดยในคลิปนี้เราจะ ชวนเพื่อนมาร่วมการรีวิว ก็คือเพื่อนอ่ะมีสิทธิสอบสัมภาษณ์ในคณะสังคมศึกษา เอาใหม่ในคณะศึกษาศาสตร์ สาขาสังคมศึกษาครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะคุยกันผ่านมีตนะครับเอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับบอสแล้วนะครับ สวัสดีบอส
สวัสดีครับ
ตอนเดี๋ยวบอสลองบอกหน่อยว่า ตอนที่บอสสัมภาษณ์ เอ่อ ครูสังคมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเหรอ
เดี๋ยวจะให้บอสเล่าถึงตอนที่ครูสังคมเนี่ยเรียกไปสัมภาษณ์เพราะของเราเนี่ยน่าจะแตกต่างกันนะใช่ไหม ก็คือของเราเนี่ยเขาจะเรียกเป็นกลุ่ม เขาจะมันจะเป็นกลุ่มใหญ่แล้วเขาจะเรียกเป็นคนแล้วของบอสเรียกยังไงเรียกสัมภาษณ์
ตัวต่อตัว
ตัวต่อตัว
เขาเขาเรียกตามลำดับปะของโอ๊ตเรียกตามลำดับ
เขาซุ่มเอาเขาอยากได้คนไหนก็เรียกเลย
โอ้โหอันนี้
ตื่นเต้นกว่าเยอะเลยนะเออแล้วก็ เขาถามอะไรบ้างเขาถามอะไรอีกบอส
เขาถามอะไรอีกใช่ไหม
ใช
ใช่
่
แนะนำตัวเอง
อ่าแต่คำถาม
ยอดฮิตอยู่เลยเนาะ ก็จะให้ละลายพฤติกรรมกันก่อน
เรียนไหวไหม แล้วก็ถามความรู้รอบตัว ประมาณนี้มั้งสำหรับสำหรับเนี้ย
อืมอืม
แล้วบอสได้ส่ง portfolio ไปด้วยไหม
อ๋อไม่ได้ส่ง
อ๋อไม่ได้ส่ง
ตอนที่บอสอยู่ในห้องสัมภาษณ์อะตอนนี้เขาได้ถามแบบผลงานของบอสไหม
ไม่ถามนะ
ไม่ได้ถาม
ถามเลยใช่ไหมครูแบบครูสังคมอะนะโอเค แล้วตอนจบเขามี concept การจบอะไรแบบนี้ไหมแบบว่าเขาถามการจบอะไรไหมบอส
ไม่ไม่ถามมากมายถามแค่ว่า อยู่บ้านจะทำงานอะไร
อืม
แปลว่าเป็นปัญหาชาวปัญญาแน่ๆเลยว่าต้องการแบบว่าอยู่บ้านอยู่บ้านทำงานอะไรอะไรแบบเนี้ยก็เหมือนแบบว่า ถ้าโดนคนแรกเนี่ยก็อาจจะแบบกินข้าวเช้ามาหรือยังนะแต่ว่า เราไม่ได้โดน แล้วก่อนที่จะจบมีอะไรอยากจะบอกคนดูหรือน้องๆไหม
เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวเองให้พร้อมเตรียมความรู้รอบตัวให้เยอะๆแล้วก็อย่าตื่นเต้นมาก ประมาณนี้ครับ
อืมโอเคบอสบ๊ายบายกล้องหน่อยก่อนที่จะไปกันแล้วบ๊ายบายตอนนี้น่าจะได้อะไรไปไม่มากก็ น้อยนะครับอ่า แล้วก็ทุกๆอย่างที่ทำนะครับต้องมีเป้าหมายมีความตั้งใจนะครับฉะนั้น ขอให้ทุกคนตั้งโกและสู้ๆครับ เป็นกำลังใจพาไปรู้จักวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพาไปรู้จัก อี พี หน้าจะพาไปรู้จักกับอะไรอย่าลืมติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย